ประกาศข่าวดีอีกแล้วนะคะ เธอคนนี้เฮลั่นท้องลูกอีกคนแล้วพร้อมเผยสาเหตุของการประกาศช้า ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสามด้วยสำหรับบุ๋มปนัดดานะคะ ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกชายคนที่สามได้ห้าเดือนแล้วค่ะ โดยเธอเผยสาเหตุของการตัดสินใจมีลูกอีกคน เพราะน้องอเล็กอายุห่างจากพี่เยอะมาก อยากให้น้องอเล็กมีเพื่อนเล่นเลยมีน้องให้อีกคนนั่นเอง โดยล่าสุดสาวบุ๋มโพสต์ในอินสตาแกรมเผยคลิปอัลตราซาวด์นะคะ ลูกน้อยในท้องพร้อมแคปชั่นบอกว่าวินาทีแรกที่พี่อเล็กได้เห็นน้องตอนสามเดือน ซึ่งดิ้นเก่งมากที่ช่วงแรกไม่ได้ประกาศว่าท้องเป็นเพราะว่ามีเลือดออก เลยต้องการมั่นใจว่าลูกอยู่กับเรา และก็แข็งแรงดีค่อยประกาศ แต่ดูเหมือนว่าคุณพ่อจะตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้จริงๆค่ะสำหรับบุ๋มปนัดดานะคะ มีลูกคนที่สามอุ้มท้องอยู่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ถือว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งและสตรองสุดๆนะคะ ห้าเดือนแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ เรียกว่าเก่งและแข็งแรงมากจริงๆค่ะ ยินดีกับคุณแม่ลูกสามด้วยนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ว่าแล้วเราไปชมภาพอัลตราซาวด์ของลูกน้อยคนที่สามกันเลยค่ะ